สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ครูก็จะมาสอนเรื่องการหารทศนิยมนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหากันนะคะ ครูจะขอทบทวนเรื่องการหารทศนิยม ซึ่งนักเรียนเนี่ยเคยเรียนมาแล้วในระดับประถมนะคะ โดยการหาผลหาร 32.45 หารด้วย 0.05 ค่ะ นักเรียนจำได้ไหมคะ หลักการหารทศนิยมมีอย่างไรบ้าง การหารทศนิยมนะคะไม่ยากเลย เพียงเราสามารถทำได้เลยนะคะ โดยการทำให้ตัวหารกลายเป็นจำนวนนับเสียก่อน เช่นข้อนี้นะคะ ตัวหารของเราก็คือ 0.05 เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง ถ้าเกิดครูต้องการทำให้เป็นจำนวนนับ ครูทำการเลื่อนจุดทศนิยมค่ะ แบบนี้ก็ต้องเลื่อนจุด 2 ครั้งนะคะ ถึงจะทำให้กลายเป็นจำนวนนับได้เนาะ ก็คือ 5 นั่นเองนะคะ แต่ว่าเราเลื่อนตัวหารอย่างเดียวไม่ได้ เราจะต้องเลื่อนตัวตั้งด้วยนะคะ 32.45 ครูก็เลยต้องเลื่อน 2 ครั้ง เช่นกันกับตัวหารนะ เลื่อน 2 ครั้งเช่นกัน ปึ๊บ เป็นอย่างนี้นะคะ จะได้ดังนี้เลยค่ะ 32.45 หารด้วย 0.05 นะคะ เท่ากับ 3,245 หารด้วย 5 นั่นเองค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราก็ทำการตั้งหารยาวเลยค่ะนักเรียน 5 หาร 3,245 นะคะ ตัวแรกเลย 5 หาร 3 ได้ไหมคะ มันหาไม่ได้เพราะว่า 3 น้อยกว่า 5 นั่นเองนะ ดังนั้นครูเลยต้องเลื่อนมาอีกหลักหนึ่งเป็น 32 เนาะ 5 หาร 32 ได้ไหมคะ ได้เท่ากับ 6 เนาะ 5 คูณ 6 ได้ 30 เสร็จแล้วเอา 2 ตัวมาลบกันเหลือเป็น 2 ต่อมาเราก็ดึง 4 ลงมานะคะ ดึง 4 ลงมาเลยแบบนี้ 5 หาร 24 ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้เท่ากับ 4 นั่นเอง 4 คูณ 5 เป็น 20 24 ลบ 20 เหลือ 4 เสร็จแล้วเราดึง 5 ตัวสุดท้ายลงมาเลยค่ะ แบบนี้ 5 หาร 45 ได้เท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ 9 นั่นเอง 9 คูณ 5 ได้เป็น 45 ลบกันเหลือ 0 แสดงว่าเราหารลงตัวแล้วนะคะ แล้วก็การหารเนี่ยสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ ให้นักเรียนเขียนสรุปได้เลยค่ะ ดังนั้นนะคะ 32.45 หารด้วย 0.05 นะคะ เท่ากับ 649 นั่นเองค่ะ นักเรียนคะจากการที่เราเรียนมาเนี่ย เราจะรู้กันเนอะว่าทศนิยมไม่ได้มีแต่ทศนิยมที่มีค่าเป็นบวกแต่เพียงเท่านั้น ยังมีทศนิยมที่มีค่าเป็นลบด้วย ดังนั้นครูจะขอทบทวนการหารจำนวนที่เป็นบวกและจำนวนที่เป็นลบนะคะ โดยการให้นักเรียนเนี่ยหาผลลัพธ์ หาผลหารตาม 3 ข้อนี้เลย ข้อ 1 22 หารด้วย 2 ได้เท่ากับ ท่องแม่สูตรคูณเร็วแม่ 11 หรือแม่ 2 ก็ได้ค่ะ ได้เท่ากับ 11 นั่นเองนะ ข้อ 2 ลบ2 หารด้วยลบ22 หารด้วยลบ2 ได้เท่ากับ 11 เช่นกัน ข้อ 3 22 หารด้วยลบ2 ได้เท่ากับลบ 11 นะคะ นักเรียนพอจะนึกออกแล้วเนอะการหารนะคะ การเหมือนการคูณเลยที่ครูทบทวนไปก่อนหน้านี้นะคะ การหารถ้าเกิดเครื่องหมายของตัวตั้งและตัวหารเหมือนกัน จะได้คำตอบที่เป็นบวก เช่นตัวอย่างข้อแรกเนอะ22 เป็นบวก 2 ก็เป็นบวก ได้คำตอบก็คือ 11 ซึ่งเป็นบวกนั่นเอง ข้อ 2 ลบ2เนี่ยเป็นลบนะคะลบ22 เป็นลบ ลบ2 ก็เป็นลบ เครื่องหมายเหมือนกันคือมันเป็นลบทั้งคู่ ดังนั้นคำตอบที่ได้ก็เลยเป็นบวก ส่วนข้อ 3 เนี่ย 22 มีค่าเป็นบวก ในขณะที่ลบ2 มีค่าเป็นลบ พอเอามาหารกันนะคะ ก็เลยได้ลบ11 ซึ่งมีค่าเป็นลบนั่นเองต่อมาครูจะพานักเรียนมาดูตัวอย่างการหาผลหารนะคะของทศนิยมนะ ข้อ 1 0.561 หารด้วย 0.3 0.561 มีค่าเป็นบวกเนาะ 0.3 ก็มีค่าเป็นบวก ดังนั้นผลลัพธ์ที่ได้มาต้องมีค่าเป็นบวกเช่นกัน เสร็จแล้วให้นักเรียนทำการเลื่อนจุดเลยค่ะ 0.3 เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง ครูต้องเลื่อนจุดทศนิยม 1 ครั้งเนาะ จำได้ไหม ครูต้องเลื่อนจุดทศนิยม 1 ครั้งนะคะ ดังนั้นตัวตั้งของเราก็ต้องเลื่อนจุดทศนิยม 1 ครั้งเช่นกัน ได้ดังนี้เลยค่ะ 0.561 นะคะ หารด้วย 0.3 เท่ากับ 5.61 เนาะ ครูเลื่อนจุดมาแล้วจากหน้า 5 เลื่อนลงมาเป็นหลัง 5 นะคะ หารด้วย 3 นั่นเอง ตั้ง หารยาวให้ครูเลยค่ะนักเรียน 3 หาร 5.61 นะคะ 3 หาร 5 ได้ไหมคะ หารได้ ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้เท่ากับ 1 นั่นเองเนาะ หลัง 1 ครูใส่จุดไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าตัวตั้งของเราเป็นทศนิยมเนาะนั้นครูใส่จุดไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่สับสน 1 คูณ 3 ได้ 3 5 ลบ 3 เหลือ 2 นั่นเอง เสร็จแล้วดึง 6 ลงมา 3 หาร 26 ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้เท่ากับ 8 ถูกไหม 8 คูณ 3 ได้ 24 เอามาลบกันเหลือ 2 นะคะ สุดท้ายดึง 1 ตัวสุดท้ายลงมาเลยค่ะ 21 3 หาร 21 ได้ 7 7 คูณ 3 ได้ 21 เมื่อลบกันเหลือ 0 นะคะ แสดงว่าการหารของเราก็จบเพียงเท่านี้ เขียนสรุปคำตอบให้ครูด้วยค่ะ ดังนั้น 0.561 นะคะ หารด้วย 0.3 เท่ากับ 1.87 นั่นเองค่ะ ข้อ 2 นะคะ ลบ 0.0718 หารด้วย ลบ 0.25 ดูเครื่องหมายก่อนเลย ตัวแรก ลบ 0.0718 มีค่าเป็นลบ ลบ 0.25 มีค่าเป็นลบเช่นกัน ดังนั้นผลลัพธ์ที่ได้มาต้องมีค่าเป็น บวก ตัวหารของเราลบ 0.25 เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งครูเลยต้องเลื่อนจุด 2 ครั้งนะคะ ดังนั้นตัวตั้งของเราต้องเลื่อนจุด 2 ครั้งเช่นกัน ปึ๊บ ปึ๊บ แบบนี้ โอเคเนาะ ต้องมาอยู่หลัง 7 นะ ได้ดังนี้เลยค่ะ กลายเป็น ลบ 7.18 หารด้วยลบ 25 นะคะ ตั้งหารยาวเลย ทีนี้จะเริ่มยากแล้วนะคะ เพราะว่าตัวหารของเรามี2หลักเนาะ ไม่ได้มีหลักเดียวแบบข้อที่ผ่านมา ดังนั้นถ้าเกิดใครท่องสูตรคูณแม่25ได้นี่ถือว่าได้เปรียบมากนะคะ ถ้าเกิดใครท่องไม่ได้ก็ไปทดในกระดาษเนาะ อ่ะ มา 25 หาร 7 ได้ไหมคะนักเรียน ไม่ได้เนาะ แสดงว่าครูต้องเลื่อนจุดมา เลื่อนมาอีกหลักหนึ่งนะคะ 70 เป็น 71 นะคะ 25 หาร 71 ได้ไหม ได้เท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ 2 แต่เราใส่ 2 เฉยๆไม่ได้เนอะ เพราะว่าข้างหน้าเรามีจุดด้วยนะคะ นักเรียนต้องให้จุดตรงกันนะคะ 25 คูณ 2 ได้เป็น 50 เสร็จแล้วลบกันเลยค่ะ 7 71 นะคะ ลบ 50 เหลือ 21 นั่นเอง เสร็จแล้วดึง 8 ลงมา แบบนี้ อ่ะ 25 หาร 218 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 8 เนาะ 8 คูณ 25 ได้ 200 218 ลบ 200 เหลือ 18 นั่นเอง ทีนี้ปรากฏว่าตัวเลขข้างหลังเราหมดแล้วนะคะ ดังนั้นแต่ว่าเศษของเราเนี่ยมันยังไม่ใช่0เราเลยต้องทำไงเอ่ย ทำการเติม 0 ถูกปะทำการเติม 0 แล้วก็ดึง 0 ลงมานะคะ แบบนี้ เพราะว่าถ้าเกิดเราเติม 0 ไปข้างหลังยังไงผลมันก็ไม่เปลี่ยนถูกไหม อ่ะ 25 หาร 180 ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้เท่ากับ 7 นะคะ 7 คูณ 25 ได้ 175 เอามาลบกันเหลือ 5 นั่นเองนะ ทีนี้ มันก็ยังไม่เสร็จอีกถูกไหมคะ เพราะว่าเศษของเราเนี่ยมันยังไม่ใช่ 0 ดังนั้นครูต้องเติม 0 อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ดึง 0 ลงมา 25 หาร 50 ได้เท่ากับ 2 นั่นเองนะ 2 คูณ 25 ได้ 50 เนอะ เอามาลบกันเหลือเป็น 0 แสดงว่าการหารก็เสร็จแต่เพียงเท่านี้นะคะเอามาเขียนสรุปให้เรียบร้อยค่ะ ลบ 0.0718 นะคะ หารด้วย ลบ 0.25 ได้เท่ากับ 0.2872 นั่นเองค่ะ ข้อ 3 นะคะ 0.2568 หารด้วยลบ 0.04 004 ตัวตั้งนะคะ 0.2568 มีค่าเป็นบวก ตัวหารลบ 0.004 มีค่าเป็นลบ ดังนั้นผลลัพธ์ที่ออกมามีค่าเป็นลบ ต้องจำไว้นะว่าผลลัพธ์ที่ออกมาต้องเป็นลบนะคะ อย่าลืมใส่ลบไปที่คำตอบด้วยนะ มาเลื่อนจุดกันค่ะนักเรียน ตัวหารเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นครูต้องเลื่อนจุดทั้งหมด 3 ครั้ง นะคะ ดังนั้นอันนี้ครูเลื่อน 3 ครั้งด้วยโน้ตตัวตั้งนะคะ 1 2 3 เลื่อนมาอยู่หลัง 6 นะคะ แบบนี้เลย แบบนี้เลยนะ โอ้ย 256.8 นะคะ หารด้วยลบ 4 นั่นเอง มาครูตั้งหารเลยดีกว่า 4 หารด้วย 256.8 นะคะ มา4 หาร 2 ลงตัวไหม หารได้ไหม ไม่ได้ แสดงว่าคุณต้องเถิบไปอีกหลักหนึ่ง 2 หาร 25 ลงตัวไหมคะ ไม่ลงตัวได้เท่าไหร่ลูก ได้เท่ากับ 6 นั่นเองนะคะ 6 4 24ครูใส่เลข 24 ลงไปนะ 25 ลบ 24 เหลือ 1 ดึง 6 ลงมา 4 หาร 16 ลงตัวไหม ได้เท่าไหร่คะ ได้ 4 เนาะ 4 คูณ 4 ได้เท่ากับ 16 นะคะ ลงตัวเลย ใส่ 0 ลงมา แต่ทีนี้มันยังไม่หมดเนาะ เพราะว่าเหลืออีกตัวหนึ่งนะคะ ดึงลงมาเลยค่ะ เลข 8 4 หาร 8 ลงตัวไหมคะ ได้เท่ากับ 2 นั่นเองนะ แต่อย่าลืมเนาะว่ามันมีจุดด้วยนะคะ ใส่จุดให้เรียบร้อย 2 คูณ 4 ได้ 8 ลบกันเหลือ 0 เป็นการจบการคูณนะคะ แต่การหารแต่เพียงเท่านี้ เขียนสรุปให้ครูด้วยค่ะ อย่าลืมว่าคำตอบของเราต้องมีค่าเป็นลบ ดังนั้นต้องใส่ลบลงไปข้างหน้าด้วยนะ 0.2568 หารด้วยลบ 0.004 เท่ากับลบ 64.2 นั่นเองค่ะ คือทศนิยมเนี่ยเวลาเราหารบางทีการหารเนี่ยมันจะ เขาเรียกว่าหารไม่ลงตัว ดังนั้น โจทย์บางโจทย์เนี่ยจะมีการอนุโลมให้นักเรียนตอบเป็นทศนิยม2ตำแหน่ง3ตำแหน่งบ้างนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูที่หลักการปัดเศษก่อนเลยหลักการปัดเศษง่ายๆค่ะสมมุติอย่างตัวอย่างทั้งหมด3ข้อนี้นะจงประมาณค่าจำนวนต่อไปนี้ให้เป็นทศนิยม3ตำแหน่งนะคะข้อแรกดูข้อแรกเลย 3.5617 เวลาหนูประมาณนะลูกถ้าเกิดเขาบอก3ตำแหน่งถูกไหมนี่เขาบอก3ตำแหน่ง นะคะให้หนูดูตำแหน่งถัดไป เช่นถ้าเกิดเขาบอกว่าให้เป็นทศนิยม3ตำแหน่งหนูก็ต้องดูตำแหน่งที่4แต่ถ้าเกิดเขาให้ดูให้เป็นทศนิยม4ตำแหน่งหนูก็ต้องดูตำแหน่งที่5อย่างเงี้ยเป็นต้นไปนะคะดูข้อ1 3.5617 นะคะหนูก็นับ1 2 3 4ต้องดูตัวนี้ นะตำแหน่งที่4นี้ดูว่าตัวเลขนี้อะค่ะถ้าเกิดตั้งแต่5ขึ้นไป5 6 7 8 9ให้หนูเลื่อนขึ้น เห็นไหม คำตอบของเรา 3.562 เพราะว่า7เนี่ยเป็นตำแหน่งที่4มีค่ามากกว่า5นะคะก็เลยเลื่อนหลักที่3เนี่ยหลักที่3ที่เป็น1เนี่ย ขึ้นไปบวก1นะคะกลายเป็น 3.562 นั่นเอง ตัวอย่างที่2 4.561328 อันนี้มีทศนิยม5ตำแหน่งเนาะแต่เราไม่สนใจนะคะเขาให้เป็นทศนิยม3ตำแหน่งให้หนูดูตำแหน่งที่4ค่ะ เหมือนกันแม้มันจะมี5ตำแหน่งหนูให้หนูดูที่ตำแหน่งที่4อย่างเดียวนะคะตำแหน่งที่4เป็นเลข2ซึ่งมีค่าน้อยกว่า5ดังนั้นให้ปัดตรงนี้ทิ้งไปเลยนะคะกลายเป็น 4.5613 อันนี้ครูเขียนตกไปเนาะ เดี๋ยวครูเขียนเพิ่มให้3นะ อ๋อครูขอโทษที อันนี้มันต้องเป็น ดูที่เลขอะไรลูก โทษ อันนี้ครูต้องดูที่เลข3ถูกไหมเพราะ3เป็นตำแหน่งที่4นะคะ แป๊บนึงนะลูก นี่3เป็นตำแหน่งที่4เนี่ยครูก็ตาลายมองเบอร์แล้วตำแหน่งที่4เนอะก็คือ3แต่ก็มันก็ค่าน้อยกว่า5เช่นกันดังนั้นหลังจากนี้ไปทั้งหมดหนูตัดทิ้งไปได้เลยนะคะตัดทิ้งไปเลยตอบแค่3หลัก 4.561 นะคะ ต่อมาลบ 0.4598 เอ๊ะการประมาณการปัดเศษเนี่ยมีผลกับเป็นลบเป็นบวกไหมครูบอกเลยไม่มีผลนะคะใช้หลักการเดียวกันอย่างข้อนี้ที่หนูต้องดูเลยก็คือเลข8ถูกไหมเพราะ8อยู่ตำแหน่งที่4เนอะ นี่เลขนี้เลข8นะ เลข8ปรากฏว่ามันมีค่า มากกว่า5ดังนั้นหนูก็ต้องปัดขึ้น ไปบวก1ถูกไหมปรากฏว่าบวก1เลขที่มันอยู่ตำแหน่งที่3ก็คือ9บวก1ก็เป็น10ดังนั้นหนูก็ปัดขึ้นไปอีกหลักหนึ่งลูกก็เลยกลายเป็นลบ 0.460 นั่นเอง โอเคเนาะไม่งงนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองมาดูโจทย์กัน จงหาผลหารนะคะลบ 0.875 หารด้วย หารด้วย 0.03 โดยเขาบอกให้ตอบเป็นทศนิยม3ตำแหน่ง มา ตัวตั้งลบ 0.6875 มีค่าเป็นลบนะคะอย่าลืมนะดูเครื่องหมายก่อนเลย 0.03 มีค่าเป็นบวกดังนั้นคำตอบที่ได้ต้องมีค่าเป็นลบนั่นเองอย่าลืมนะก่อนตอบใส่ลบด้วยนะคะ เลื่อนจุดกี่ตำแหน่งเนี่ย <coughs> ตัวหารนะคะ มีทศนิยม2ตำแหน่งเนาะเพราะฉะนั้นคุณเลื่อน2ครั้งนะคะ ดังนั้นตัวนี้ต้องเลื่อน2ครั้งเช่นกันแบบนี้ ตั้งหารแบบนี้เนาะไปกลายเป็นลบ 68.75 หารด้วย3นะคะเลข3ง่ายๆเนาะไปตั้งหารกันปึ๊บ3หาร6ลงตัวไหมคะ ลงตัวได้เป็น2ถูกไหม2 2คูณ3ได้6ลบกันเหลือ0ดึง8ลงมาค่ะลูก3หาร8ได้2 2คูณ3ได้6เนาะลบกันเหลือ2นะคะเสร็จแล้วดึง7ลงมาค่ะ3หาร27ได้เป็น9อย่าลืมใส่จุดนะคะนักเรียนอย่าลืมใส่จุดนะ ลบกันเหลือ0แต่ยังไม่หมดเราเหลือ5อีกตัวหนึ่งดึงลงมาเลยค่ะ3หาร5ได้เท่ากับ ได้เท่าไหร่ได้1นะคะได้1เนาะ ลบกันเหลือ2ทีนี้เหมือนเดิมเลยปรากฏว่าข้างหลังหมดแล้วให้เราเติมอะไรเอ่ย เติม0ดึง0ลงมา ดึง0ลงมาเศษ3หาร20ได้เท่ากับ6นั่นเองนะ3 6 18นะคะลบกันเหลือ2ยังไม่สุดอีก ครูก็ต้องดึง0ลงมานะคะ ดึง0ลงมาปุ๊บ3หาร20เหลือ หาร20ได้เท่ากับ6เช่นกันนะคะได้18จากการสังเกตหนูจะพบว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ย3ไม่มีทางหารได้ลงตัวเลยเพราะหนูดูซ้ำ2ตัวถูกปะหารพอลบกันมันก็เหลือเศษ2เศษ2อย่างนี้ตลอดเลย ซึ่งนี่แหละคือตัวอย่างของการที่ ทศนิยมที่มันหาไม่ลงตัวทีนี้ทำยังไงนะคะให้หนูหารสิ้นสุดแค่นี้เลยเพราะว่าตามโจทย์เนี่ยเขาบอกว่าให้ตอบเป็นทศนิยม3ตำแหน่ง นะคะแต่ว่าหนูจะหามาปุ๊บหาแค่3ตำแหน่งเลยไม่ได้เพราะเวลาหนูปัดเศษเนี่ยหนูต้อง ดูที่ตัวถอยหลังไป1อันถูกไหมดังนั้นสุดท้ายเลยเนี่ยครูต้องหาคำตอบประมาณเป็นทศนิยม4ตำแหน่ง นะคะ เสร็จแล้วประมาณเลยลูก 22.9166 เราดูที่ตัวที่4ถูกไหม6เนี่ยมีค่ามากกว่า5ดังนั้นครูปัดขึ้น นะคะได้คำตอบเป็น 22.197 นะคะครูเขียนสรุปได้เป็นดังนี้เลย ดังนั้นลบ 0.6875 นะคะหารด้วย 0.03 มีค่าประมาณลบ 22.917 นั่นเอง ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งค่ะนักเรียนเครื่องหมายปกติเราใช้เครื่องหมายเท่ากับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นเครื่องหมายการประมาณค่านะคะเพราะว่า คำตอบนี้นะคะไม่ใช่คำตอบแบบ เป๊ะๆมันคือค่าประมาณดังนั้นหนูไม่สามารถใช้เครื่องหมายเท่ากับได้หนูต้องใช้เป็นเครื่องหมายประมาณค่า นักเรียนคะครูอยากให้นักเรียนเนี่ยลองทำข้อนี้ดูนะคะลองทำลงในสมุดหรือในกระดาษได้เลยนักเรียนจะได้รู้ว่านักเรียนเข้าใจจริงไหมอย่างข้อนี้นะคะเขาตอบ ให้ตอบเป็นทศนิยม4ตำแหน่งเนาะ ดังนั้นนะคะหนูต้องหาเป็นทศนิยม5ตำแหน่งก่อนแล้วค่อยดูตำแหน่งที่5นะคะว่าต้องปัดขึ้นหรือปัดลงนั่นเอง ให้นักเรียนหยุดคลิปนี้ไว้ก่อนนะคะแล้วก็ หาคำตอบด้วยตัวเองเลยค่ะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าคำตอบตรงกับของคุณครูหรือเปล่า เพราะฉะนั้นครูจะเฉลยแล้วนะคะ ไหนมีใครได้คำตอบตรงกับคุณครูไหมเอ่ย สุดท้ายนะคะคำตอบเนี่ยจะได้ 0.07184 ทั้งหมด 5 ตำแหน่งพอดีเลย ซึ่งตำแหน่งที่ 5 ก็คือเลข 4 นั่นเอง ซึ่งเลข 4 เนี่ยน้อยเนาะ น้อยกว่า 5 ดังนั้นครูเลยปัดทิ้ง เหลือคำตอบก็คือ 0.0718 นั่นเอง สุดท้ายนะคะครูจะสรุปการหารทศนิยมเนาะ ข้อ 1 การหารทศนิยมนะคะ สามารถทำได้โดยการทำให้ตัวหารเนี่ยเป็นจำนวนนับก่อนแล้วค่อยหาผลหารนะ อันนี้คือความรู้ตั้งแต่ประถมที่เราเรียนมา ข้อ2เนี่ยเป็นเรื่องใหม่นะ ถ้าทศนิยมที่มีค่าเป็นบวกกับทศนิยมที่มีค่าเป็นบวกหารกัน คำตอบที่ได้เนี่ยจะมีค่าเป็นบวกนั่นเอง ถ้าทศนิยมที่มีค่าเป็นลบนะคะ หารทศนิยมที่มีค่าเป็นลบ จะได้ทศนิยมที่มีค่าเป็นบวก แต่ถ้าทศนิยมที่มีค่าเป็นบวกนะคะ หารด้วยทศนิยมที่มีค่าเป็นลบ จะได้ทศนิยมที่เป็น ลบนั่นเอง ง่ายๆเลยก็คือดูเครื่องหมายเนาะ ถ้าเกิดเครื่องหมายเหมือนกันนะคะ เป็นบวกก็เป็นบวกทั้งคู่ เป็นลบก็เป็นลบทั้งคู่นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้มาก็จะเป็นบวกนั่นเอง ถ้าเกิดมี เป็นเครื่องหมายที่ไม่เหมือนกัน ตัวหนึ่งเป็นบวก ตัวหนึ่งเป็นลบ อาจจะสลับกันได้นะคะ ตัวลบอาจจะเป็นตัวตั้ง ส่วนบวกอาจจะเป็นตัวหารได้เหมือนกัน เครื่องหมายต่างกันแบบนี้จะทำให้ทศนิยมที่มีค่าเป็น ลบนั่นเองค่ะ สำหรับการหารทศนิยมนะคะ ครูก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ